นายวีระโรจน์พจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับเปิดเผยว่าในที่ประชุมการจัดการพื้นที่แหล่งโบราณสถานและมรดกทางวัฒนธรรมมีการหารือถึงกรณีปัญหาโครงการก่อสร้างอาคารสูงใกล้กับบ้านปลายเนินบนถนนพระรามสี่ซึ่งในอดีตนั้นเป็นพระตำหนักส่วนพระองค์ในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระ กรมพระยานริศรานุวัติวงศ์นะครับหรือที่รู้จักกันดีในพระสมัญญานามว่านายช่างใหญ่แห่งกรุงสยามและสมเด็จครู โดยได้มีการมอบหมายให้กรมศิลปากรประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขปัญหาและเข้าไปตรวจสอบข้อมูลการก่อสร้างของบริษัทเอกชนที่อยู่ระหว่างการดำเนินการขออนุญาตก่อสร้างอาคารคอนโดมิเนียมสูง สามสิบหก ชั้นและก็ เจ็ด ชั้นซึ่งในบางส่วนการก่อสร้างเริ่มเต็มพื้นที่ไปแล้วหลังจากที่ได้รับแจ้งจากทางทายาทราชสกุลจิตรพงศ์ผู้ดูแลรักษาบ้านปลายเนิน โดยความเป็นห่วงในเรื่องของการก่อสร้างนะครับเพราะเกรงว่าโบราณสถานที่เป็นอาคารเก่าแก่จะได้รับผลกระทบจากแรงสั่นสะเทือนฝุ่นละอองและก็เสียงรวมถึงจะทำให้ข้าวของเครื่องใช้ที่เป็นของส่วนพระองค์นั้นเสียหายหรือว่าได้รับผลกระทบไปด้วย ด้านนายอนันต์ชูโชติอธิบดีกรมศิลปากรระบุนะครับว่าจากการตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นของกองโบราณคดีพบว่าตำหนักปลายเนินถือเป็นโบราณสถานตามมาตราสี่ โดยกองโบราณคดีได้บรรจุไว้ในแผนการสำรวจขึ้นทะเบียนโบราณสถานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้ว และก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการสำรวจขึ้นทะเบียน ในส่วนของการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นมีการมอบหมายเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรประสานงานกับบริษัทเอกชนดังกล่าวเพื่อให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนั้นเข้าไปสำรวจพื้นที่ร่วมกับกรุงเทพมหานครอีกครั้งหนึ่งครับ